นี่เรายังมีชีวิตอยู่งั้นสินะ ทุกๆคนในเมืองจะเป็นไงบ้างนะ หรือทุกอย่างเป็นแค่ความฝันงั้นเหรอ เรน อูมิ อูริน ถ้าทั้งสามคนทำสำเร็จก็คงจะดี อ่ะใช่แล้ว เรากำลังสร้างช่องนี่นะ ชื่ออะไรดีนะ Kazuma Von Sistina เป็นชื่อที่แปลกดีเหมือนกันนะ นี่มันเลนนี่นะ ลองทักดูสักหน่อยละกัน
อะไรไหม
よし。
เยี่ยม ขอให้การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการสิ้นสุดการปกครองสามร้อยปีอันนองเลือดของชาวเลนะ
願わくはこの戦いがさんびゃくねん続いたレナ支配終焉の嚆矢とならんことを。作戦開始。
ขอให้ทุกคนปลอดภัย ภาษาไทยได้ไงกันครับ อ้าว สวัสดีคุณคาเซเอ่อ Kazuma ด้วยนะคะ อ๋อ มันมี mod ภาษาไทยอยู่ค่ะ แต่คือเพจต่างๆเขาเขาไม่ได้ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเขาไม่ได้แจกให้ ต้องไปดูในเท็กซัสนะคะหรือว่าเพจที่เขาแปลหลักๆก็คือเท็กซัสมอดนะคะเอ้ยอาสาแปลอาสาแปลเพจชื่ออาสาแปลเขาแปล Tales of Arise อยู่นะ ก็เลยมีภาษาไทยให้ให้อ่านกัน ไม่งั้นเลงก็คงเล่นไม่ได้เหมือนกัน <laughs> นอนดีกว่า
อ่ะจำกันไม่ได้งั้นสินะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าครั้งนี้ได้เป็นเพื่อนกับเธอก็คงจะดีนะ
อยู่ยาวอยู่ตีสองอะ
เออ
<chuckles>
<laughs>
Kazuma
ครับ
เออเออ ไปเล่นพีเลนไปไหนล้มอยู่ข้างล่าง
โอเคเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
<laughs> เล่นพีเลนอีกแล้วเรา
คุณคุณสอบใบขับขี่มาปะเนี่ย
<laughs> ไปเอาขี่นี่อะไรกันไม่มีไม่เคยมีเลยเฮ้ย
เอ้ย อุ้ย
โอ้ลื่นหล่อลื่นใช่ไหมสองคนหล่อลื่นนะ
เออหล่อลื่นนะครับนั่น
เออเมื่อกี้มีอะไรไม่รู้หล่อลื่นเหยียบหินอะ
เออ
อะอะไรแดงๆก็ไม่รู้
อะไรอะไรแดงๆไม่รู้
เออ
ติด
ต้องระวังนะคะเนี่ยใช้ชีวิตโดยแบบ
เอา
ไม่ประมาท
ระวังดิ
ไม่ประมาทธรรมชาติเหรอเราไม่ประมาทเพื่อนร่วมทีมนะ
อันอันตรายกว่าศัตรูก็เพื่อนร่วมทีมนี่แหละ
ก็หม่อมมีกิน
อ่าแต่เลือดน้อยกว่าก็โอเคเมื่อกี้แม็กเดียวไม่ตายนะครับ
ไม่แฟร์เรื่องระดับเท่าไหร่ ใช่
เอ่อคุณเลคุณเลนร้อนเหรอครับ เล่นน้ำทุกรอบเลย
อะไรนะ
เอ่อคุณเลนร้อนเหรอครับ เห็นเล่นน้ำทุกรอบเลย
แล้วคุณอยากร้อนไหม
อุ้ยไม่ไม่ไม่ครับขอบคุณ
ร้อนหรือลอย โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขอโทษครับขอโทษ
เสียงอะไร
sorry
เอาเสียของ
โอ้ย
คุณสมาบอกง่ายเกิน
ง่ายเกินเล่น very hard เลย
เย่อย่ายิงไปรีบไป
เอาเรื่องต่อยซอมบี้
อาจอาจ อาจจะอาจจะไม่ใช่ very hard อาจจะเป็น nightmare ก็ได้นะ
Nightmare ครับ
เออ กินข้าวยังจ๊ะ
ถ้าถ้าเกิดถ้าพูดจาถ้าพูดจาแบบโหดร้ายก็คืออะไรนะ
ยังเลยอ่ะ เออ
เออแค่มีคนอยู่ด้วยโลกนี้ก็ nightmare แล้วอะไรอย่างงี้ปะ
ขอบคุณครับ
นั่น
ผมจะพยายาม <laughs> พยายามให้มันเป็น Nightmare
จบ
ไป
ไปต่อ
น่าจะน่าจะเป็นเว็บสุดท้ายแล้วค่ะ คิดว่า
ไป
จิวกันไหมท่าน อืม
อ่ะขอบคุณค่ะ ในเมื่อเราเป็นสาวใจดีแล้วมันไม่ work เราจะเป็นสาวใจร้าย
ได้
และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ After Story หลังจากเรื่องราวทุกอย่างจบลงนะครับ มาพบกับผมได้ ก็ไลฟ์เกือบทุกวันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกมมี free talk บ้างนิดหน่อย ยังไงก็ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ทุกคนขอให้ วันนี้เป็นวันที่ดี เราพบกันครั้งหน้า บ๊ายบาย จ้าเน